มูลนิธิอนันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนเริ่มแรก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2498 เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระเชษฐาธิราช ที่ทรงสนพระราชหฤทัยในด้านการศึกษาของประชาราษฎร์ และมีพระราชประสงค์ที่จะทรงศึกษาจนถึงขั้นสูงสุด ประกอบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักว่าประเทศชาติต้องมีผู้เชี่ยวชาญในวิชาการชั้นสูง จึงควรให้ผู้ที่ใฝ่ใจในการศึกษา ที่แสดงความสามารถอย่างยอดเยี่ยม ได้มีโอกาสไปศึกษาวิชาการชั้นสูง ณต่างประเทศ ประเดิมด้วยพระราชทานทุนแก่นักศึกษาวิชาแพทยศาสตร์ ต่อมาได้เพิ่มสาขาวิชาอื่นๆขึ้นอีกรวม 8 แผนก ที่สำคัญ ทุนอนันทมหิดล เป็นทุนการศึกษาให้เปล่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แสงดาวแลนรอด เขาแก้ว นักเรียนทุนอนันทมหิดล ปี 2547 ที่ได้รับพระราชทานทุนไปศึกษาต่อด้านแผนกเกษตรศาสตร์ ที่สหรัฐอเมริกา หลังจบการศึกษาระดับปริญญาเอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แสงดาว มาเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน สอนนิสิตในระดับต่างๆ ทำงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศควบคู่ไปด้วย โดยตั้งใจถ่ายทอดความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมดังปณิธานที่ตั้งไว้ ทุนอนันทมหิดลเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิต
แล้วในวันที่เราได้ทุนนะคะเราก็ได้สัญญากับคณะกรรมการนะคะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ทุนแล้วเราเรียนจบมาเนี่ยเราก็อยากจะทำงานที่ไปช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งในขณะที่เราเป็นอาจารย์นะคะในการเป็นอาจารย์นะคะเราก็สามารถที่ทำหน้าที่ทั้งในเรื่องของการเรียนการสอนและการวิจัยรวมทั้งบริการวิชาการค่ะซึ่งในเรื่องของการบริการวิชาการนะคะส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่จะขอทุนแล้วก็ลงไปให้ความรู้กับเกษตรกรค่ะซึ่งตัวดิฉันเองนะคะก็ชอบที่จะลงไปในพื้นที่แล้วก็นำความรู้เนี่ยไปให้เกษตรกร ซึ่งความรู้ที่นำลงไปนะคะก็จะเป็นความรู้เรื่องของการ เรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องการจัดการดินจัดการปุ๋ยที่ถูกต้องเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเขาสามารถลดต้นทุนได้พระองค์เนี่ยทรงงานในเรื่องของดินเยอะมาก ซึ่งตัวดิฉันเองเนี่ยก็มีความสนใจมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือเลือกที่จะเรียนในสาขานี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินรอยตามพระราชดำริของท่าน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แสงดาวยังบอกด้วยว่านิสิตเกษตรที่เลือกเรียนภาควิชาปฐพีวิทยาส่วนใหญ่ได้แรงบันดาลใจมาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ประกอบกับความตั้งใจถ่ายทอดความรู้ของอาจารย์ จึงเป็นการจุดประกายให้เยาวชนเหล่านี้พร้อมเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากต้นแบบเพื่อความสำเร็จของพวกเขาในวันข้างหน้า
แล้วหนูก็เห็นแบบว่า ในหลวงรัชกาลที่9ค่ะได้เปลี่ยนจาก ที่ปลูกฝิ่นให้มาเป็นที่ปลูกสตรอเบอรี่ค่ะ ตัวหนูนะคะหนูอยากเป็นพวกข้าราชการค่ะหนูอยากจะเอาความรู้เนี่ยค่ะไปถ่ายทอดให้ชาวบ้านได้ด้วย
อาจารย์สอนวิชาเคมีดินนอกจากสอนอย่างเข้าใจให้เด็กเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ยังสอดแทรกประสบการณ์ของตัวเองที่ไปลงพื้นที่มาอาจารย์จะชอบพูดถึงเรื่องปัญหานาข้าวของเกษตรกรค่ะ แล้วก็ได้ฟังมาแล้วก็เหมือนเราก็ได้ประสบการณ์อีกต่อหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อีกสิ่งที่นักเรียนทุนอนันทมหิดลท่านนี้ให้ความสำคัญและตั้งใจจะทำคือการลงพื้นที่ให้ความรู้กับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ด้วยตนเองด้วยประสบการณ์ที่ทางบ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรมมาก่อนทำให้ทราบว่าถ้าเกษตรกรมีความรู้เรื่องดิน จะทำให้การปลูกข้าวได้ผลผลิตดีขึ้นมาก ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.แสงดาว ทั้งที่มหาวิทยาลัยการเป็นแบบอย่างแก่นิสิต รวมทั้งการให้คำแนะนำแก่เกษตรกร ทั้งหมดนี้แม้จะเป็นเพียงส่วนเล็กๆจากการทำงานของหนึ่งในนักเรียนทุนอนันทมหิดล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีสายพระเนตรที่ยาวไกล สร้างคนให้กลับมาสร้างประโยชน์และร่วมพัฒนาประเทศอย่างเต็มความสามารถ ดังพระราชปณิธานที่ว่า ต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดีเด่นทั้งวิชาการและคุณธรรมอย่างแท้จริง